มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิซ่าBLACKPINK ใช้เวลาสุดพิเศษกับทายาทมหาเศรษฐี เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าลิซ่าBLACKPINK ใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ในกรุงปารีส แล้วก็เพลิดเพลินกับเวลาอันมีค่ากับเฟเดริกอาโนแฟนหนุ่มที่ถูกกล่าวหา ล่าสุดนะคะ ข่าวลือดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เมื่อมีคนเห็นลิซ่าที่ร้านในฝรั่งเศส ในช่วงวันเกิดของเฟเดริกนะคะ ในวันที่ เจ็ด นอกจากนี้นะคะ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าลิซ่าขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปฝรั่งเศสกับเฟเดริกอาโนค่ะ ประเด็นดังกล่าวนะคะ ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใด แต่สำหรับลิซ่าและเฟเดริกทั้งคู่ตกเป็นข่าวลือเรื่องการออกเดทกันเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ